สวัสดีค่ะหมอแอนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการให้วิตามินรวมนะคะ ในรูปแบบของ IV เดี๋ยวมาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ปลอดภัยหรือเปล่ากันนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยคนก็จะนิยมในการรับประทานวิตามินกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งวิตามินหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีคุณสมบัติที่เป็น antioxidant นะคะ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือยังมีคุณสมบัติในการชะลอวัยนะคะ หรือว่าต้านการแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานวิตามินในรูปแบบของอาหารเสริมเนี่ยก็จะ มีบทบาทมากขึ้นในชีวิตของเราทุกวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นสาวๆ หนุ่มๆ เนี่ยที่มาให้วิตามินกัน drip ทาง IV เนี่ยเป็นจำนวนมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆ คือว่าได้รับความนิยมเนี่ยมากขึ้นนะคะ ซึ่งการให้ drip วิตามินทาง IV เนี่ยก็คือสะดวกนะคะ รวดเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นาน แล้วก็เราสามารถที่จะได้รับวิตามินนะคะหลาย ๆ อย่างในปริมาณที่ค่อนข้างสูง แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยในบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่ชอบรับประทานวิตามินเลย หรือว่าการรับประทานวิตามินเนี่ยก็ค่อนข้างมีขนาดเม็ดที่ใหญ่นะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบที่จะรับประทานวิตามิน การที่ให้วิตามินในรูปแบบ IV เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เด่น ๆ เลยนะคะ ของการให้วิตามินรวมในรูปของ IV drip เนี่ยก็เพราะว่าการรับประทานวิตามินนะคะ โดยเฉพาะที่เห็นเด่นๆชัดเลย โดยเฉพาะหมอยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีนะคะ เวลาที่โดสที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยเราจะไม่สามารถได้โดสนั้นตามต้องการนะคะ คือว่าวิตามินที่เรารับประทานเข้าไปมันไม่ใช่ dose dependent หมายความว่าเวลาที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการหลายอย่าง เช่นกระบวนการดูดซึมกระบวนการย่อย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยปัจจัยแบบนี้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการนำวิตามินไปใช้แล้วแหละว่าที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยนำไปใช้ได้เท่าไหร่ ซึ่งการให้วิตามินรวมเนี่ยในรูปของแบบ IV drip เนี่ยก็คือว่าจะข้ามขั้นตอนดังกล่าวที่หมอพูดไปตั้งแต่ขั้นต้นเนี่ยหมดเลยก็คือว่าเวลาที่เราให้วิตามินเข้าไปทาง drip IV เนี่ยก็จะผ่านแล้วก็กลายไปเป็นยาได้เลยไม่ต้องผ่านกระบวนการดูดซึมของร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการให้วิตามินทาง IV เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับประสิทธิภาพจากยาได้โดสที่ค่อนข้างคงที่นะคะว่ามีงานวิจัยที่พบว่าการได้รับวิตามินซีนะคะทาง IV พบว่าระดับวิตามินซีเนี่ยในเลือดมีค่ามากกว่าการรับประทานวิตามินซีเนี่ยถึง 70 เท่าเลยในจำนวนที่เป็นโดสที่เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้วิตามินนะคะในรูปแบบของ IV เนี่ยจริงก็เหมาะกับในยุคสมัยปัจจุบันเราเนี่ยแหละค่ะที่ค่อนข้างที่จะเผชิญกับมลภาวะต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคต่างๆนะคะ หรือว่าฝุ่นละอองที่เยอะมากขึ้น รวมถึงกลุ่มบุคคลที่มี stress ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่อนเพลียจากการทำงานนอนน้อย หรือว่าสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าเนี่ยเป็นประจำนะคะ การให้วิตามินพวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้เป็นระบบมากขึ้นนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคที่ดีขึ้นร่างกายแข็งแรง และก็ยังพบว่ามีส่วนที่ทำให้ลดความอ่อนล้าหรือว่าอ่อนเพลียจากการทำงานมาหนักๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถือว่าการให้วิตามินรวมนะคะ ในรูปแบบของ IV เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าก็พบว่าได้ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะ สูงนะคะ แล้วก็พบว่ามีความปลอดภัย โดยผลข้างเคียงเนี่ยก็จะพบว่าเกิดน้อยมากเลยนะคะ ที่พบได้บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะพบว่ามีอาการคันนะคะบริเวณทางเข้าของเข็ม หรือพบว่ามีอาการเจ็บบริเวณทางเข้าของเข็มอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พบว่าการให้วิตามินรวมเนี่ยทาง IV นะคะ มีระยะเวลาที่อยู่ในร่างกายเนี่ยค่อนข้างนาน พบว่าวิตามินที่รับประทานเข้ามาในร่างกายนะคะ โดยส่วนมากก็มีเวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าการให้วิตามินเนี่ยทาง IV ก็พบว่าอยู่ในร่างกายได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ ก็คืออยู่ในร่างกายได้เป็นวันๆเลย ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังสงสัยหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะให้วิตามินเนี่ยทาง IV ได้หรือเปล่า แล้วก็ปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่ามีประสิทธิภาพดีหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ ใครมีข้อสงสัยข้อซักถามเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปถัดๆไปนะคะ